สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูติ๊กกี้ใน EP 1 ตอนที่ 2 นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบพหุนาม โดยใช้สมบัติการแจกแจง หรือการดึงตัวร่วมนั่นเองค่ะ มาดูข้อที่ 1 นะคะ CA กำลัง2 B กำลัง3 ลบ 8AB กำลัง4 นะคะ เวลาเราจะดูตัวร่วม 1 ดูที่ตัวเลขก่อนอันดับแรก นักเรียนดูค่ะว่าอะไรหาร 4 และ 8 ลงตัว ตัวที่หาร 4 และ 8 ลงตัวก็คือ 4 เราก็นำออกมาเป็นตัวประกอบร่วมค่ะ ต่อไป a กำลัง2กับ a นะคะ a ตรงนี้คือเลขชี้กำลังเป็น 2 หมายความว่ามี a อยู่ 2 ตัว ส่วน a ตรงนี้มีแค่ตัวเดียว ดังนั้นเทคนิคง่ายๆในการดึงตัวร่วม ให้เราดึงตัวที่มีเลขชี้กำลังน้อยสุดออกมาเป็นตัวประกอบร่วมค่ะ อย่างตัวนี้ a กำลัง2กับ a เราก็ดึง a ออกมาเป็นตัวประกอบร่วม ตัวสุดท้ายก็คือ b ยกกำลัง3และ b ยกกำลัง4เลขชี้กำลังน้อยสุดจะอยู่ที่ก้อนหน้า ดังนั้นให้ดึง b ยกกำลัง3ออกมา ทีนี้ CAB ยกกำลัง3ตรงนี้เรียกว่าตัวประกอบร่วมนะคะ สังเกตว่าโจทย์ข้อนี้มีกี่ก้อน มี2ก้อน ดังนั้นตัวที่เหลือที่อยู่ในวงเล็บ มันก็มี2ก้อนเช่นเดียวกันค่ะ มาดูข้อที่1 ก้อนที่1นะคะ เราดึง 4 a ออกมา1ตัว แล้วก็ b กำลัง3ออกมาหมด ก้อนนี้จะเหลือเท่าไหร่คะ ก้อนนี้จะเหลือแค่ a ตัวเดียว คั่นด้วยเครื่องหมายลบ จากนั้นมาดูข้อที่2 ข้อที่2ตัวเลขเป็น8ค่ะ เราดึง4มาเป็นตัวประกอบร่วม ดังนั้นวิธีคิดง่ายๆค่ะ 4คูณเท่าไหร่ได้8 คำตอบก็คือ4คูณ2ได้8ค่ะ A เราดึงออกมาเป็นตัวร่วมด้านนอกแล้ว ส่วน B มีทั้งหมดอยู่4ตัว ดึงออกไปเป็นตัวประกอบร่วม3ตัว จะเหลืออยู่กี่ตัวคะ เหลืออยู่1ตัว ดังนั้นเราก็นำมาเขียนในวงเล็บนะคะ อันนี้จะเป็นข้อที่1 ข้อที่2 นักเรียนมาดูค่ะ จากโจทย์นะคะ x กำลัง2 y กำลัง5 z กำลัง10 บวกกับ x y กำลัง2 z กำลัง6 มาดูที่ตัวแปร x ค่ะ ก้อนแรกมี x อยู่2ตัว ก้อนที่2มี x อยู่ตัวเดียว เทคนิคก็คือให้ดึงตัวที่ดีกรีหรือเลขชี้กำลังน้อยสุดออกมา นั่นก็คือ X กำลัง 1 นั่นเอง ต่อไป y ตรงนี้กำลัง 5 y ตรงนี้กำลัง 2 ค่ะ ตัวที่กำลังน้อยสุดก็คือ y กำลัง 2 ดึงออกมาเป็นตัวร่วม เขียนเป็น y กำลัง 2 ต่อไป z กำลัง 10 กับ z กำลัง 6 นะคะ ตัวที่น้อยสุดคือ z กำลัง 6 นักเรียนดึงทั้งหมดออกมาก็คือ z กำลัง 6 ดังนั้น x y กำลัง 2 z กำลัง 6 จะเป็นตัวประกอบร่วมทั้งหมดของ 2 ก้อนนี้ จากนั้นหาตัวที่เหลือ ตัวที่เหลือใส่ไว้ในวงเล็บค่ะ มาดูที่ก้อนที่ 1 ก้อนที่ 1 ดึง x ไป 1 ตัว เหลือ x ในนี้อยู่กี่ตัวคะ เหลืออยู่ตัวเดียวก็เขียนแทนด้วย x นะคะ ต่อไป y กำลัง 5 ดึงออกมา 2 เหลือ y กี่ตัว เหลือ y 3 ตัวก็คือเขียนด้วย y กำลัง 3 นะคะ ต่อไป z จากโจทย์ก้อนนี้มีอยู่ 10 ตัว ดึงไปข้างนอก 6 ตัว แสดงว่าเหลือ z ทั้งหมดอยู่ 4 ตัว ถูกไหมคะ คั่นด้วยเครื่องหมายบวก ต่อไปมาดูก้อนที่ 2 นะคะว่าเหลืออะไร ดึง x ออกไปด้านนอกแล้ว 1 ตัว ดึง y ออกไปแล้ว 2 ตัว แล้วก็ดึงออกไปแล้ว 6 ตัว แสดงว่าทั้งหมดออกไปเป็นตัวประกอบร่วม แต่เราต้องการให้ค่าเท่าเดิม ดังนั้นเราก็ต้องบวกด้วยอะไรคะ บวกด้วย 1 นะคะ เด็กๆมาดูข้อที่ 3 ต่อเลยนะคะ ข้อที่ 3 จากโจทย์มีทั้งหมดอยู่กี่ก้อนลูก มีทั้งหมดอยู่ 1 ก้อน มีทั้งหมด 2 ก้อนนะคะ แต่ละก้อนมีอะไรที่เหมือนกัน นักเรียนสังเกตดู หลายคนได้คำตอบแล้ว ตัวที่มีเหมือนกันก็คือในวงเล็บนี้ค่ะ x บวก y ดังนั้นเราถือว่า x บวก y เป็นตัวประกอบร่วม เราก็ดึงออกมาด้านนอกทั้งวงเล็บค่ะ เขียนเป็น x บวก y นะคะ นักเรียนมาดูต่อ 2 ก้อนนี้ มีตัวร่วมอีกไหมเอ่ย ถ้าไม่มีนักเรียนก็เขียนใส่ไว้ในวงเล็บที่เหลือ พจน์แรกหรือก้อนแรกเหลืออะไรคะ เหลือ 4a เราก็เขียนด้วย 4a คั่นด้วยเครื่องหมายบวก ก้อนที่ 2 เหลืออะไรคะ เหลือ 7b เราก็เขียน 7b ในวงเล็บ ดังนั้น x บวก y คูณกับ 4a บวก 7b ก็จะกลายเป็นคำตอบของข้อ 3 ค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่ 4 จากโจทย์นักเรียนดูเองนะคะ มีทั้งหมดอยู่กี่ก้อน มี 2 ก้อนเช่นเดียวกันค่ะ แต่ละก้อนมีอะไรเหมือนกันบ้าง มี มีอะไรคะ มี a บวก b นะคะ ดังนั้นเวลาทำเราก็ดึง a บวก b ออกมาค่ะ ทั้งวงเล็บ a บวก b ที่เหลือมันก็ต้องเหลือ 2 ก้อนนะคะ พจน์แรกเหลืออะไร นะคะ พจน์แรกเหลือ 2m ยกกำลัง 2 คั่นด้วยเครื่องหมายลบ พจน์ที่ 2 หรือก้อนที่ 2 เหลืออะไรคะ เหลือ 5 เป็นยังไงคะเด็กๆ พอจะเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวมาพบกับคุณครูติ๊กกี้ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีจ้า